สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งกันเหมือนเดิมค่ะ เปิดฉากมาเนี่ยค่ะ มาลุมมาตุ้มแม่เหมือนเดิมนะคะ ลูกๆแม่กิ่ง แต่ละคนก็มานั่งโชว์พุงพุ้ยกันเนี่ยค่ะ มานั่งโชว์มาเดินสวนสนามโชว์พ่อพ่อแม่ FC นะคะ ดูนะคะ นั่งบนหลังโอ่งมีใคร แม่ทองเพิ่มกับเสือน้อยนะคะ อันนี้ทองมั่นนะคะ ทองมั่นของเราอ้อนแม่นะคะ แต่ละคนนัวเนียนัวเนียยุเยียยุเยียนะคะ ยุเยียกัน เวลาที่แม่อยู่ข้างนอกแล้วพอเข้าบ้านเปิดประตูเข้ามานะคะ ก็จะเจอสภาพนี้ทุกวันค่ะ เจอสภาพนี้ทุกวัน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็จะพากันวิ่งวิ่งมารับแม่นะคะ วิ่งมารับแม่ แล้วก็มาออดอ้อนแม่แบบนี้ค่ะ แบบนี้จะให้แม่กิ่งทิ้งลูกไปไหนได้นานคะเนี่ย ทิ้งไปไหนได้ไม่นานค่ะ สงสารพวกเขา นั่งเฝ้ารอแม่กันนะคะ แล้วก็เนี่ย ตะมุตะมิมุมใครมุมมันนะคะ มาออกันอยู่ตรงหน้าประตูกัน แล้วพอแม่เข้ามาแล้วสักพักถึงค่อยแยกย้ายนะคะ ถึงค่อยแยกย้ายมาตรงกลางบ้าน แต่ถ้าเป็นแรกๆอ่ะไปพากันมานั่งนอนเฝ้าตรงหน้าประตูเลยนะคะ สองหนุ่มหล่อของบ้านเราทองแท้นะคะ พี่ทองแท้ พี่ทองแท้กับทองหยิบนะคะ ทองแท้กับทองหยิบ ทองหยิบจะเป็นน้องทองแท้นะคะ เป็นอายุน้อยกว่านะ เพราะว่าแต่ว่าคนละแม่นะคะ คนละแม่กัน ทองแท้เขาจะเป็นลูกแม่กำไลทองเนาะ ส่วนทองหยิบเขาจะเป็นสามพี่น้องที่กำพร้าแม่ อันนี้แม่ทองเพิ่มนะคะ แม่ทองเพิ่มของเรา นำชัยนะคะ นำชัยทุกคนนะคะ ก็จะมากันอเนี่ยค่ะ อมาส่งความน่ารักใช่ไหมลูก มาส่งความน่ารักให้กับพ่อพ่อแม่ FC ได้เห็นครับ กลัวพ่อพ่อแม่ FC ไม่เห็นใช่ไหม ทองอินนะคะ ทองอินอยู่ข้างล่าง กลัวพ่อพ่อแม่ FC ไม่เห็นหน้าเห็นตา ท่านใดคิดถึงใครก็บอกแม่กิ่งได้นะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมีเด็กๆหลังบ้านด้วยนะคะ มีเด็กๆหลังบ้านให้ดูด้วย ยังไงดูให้จบนะคะ ดูให้จบ นัวเนียนัวเนียออดอ้อนกันนะคะ ไม่อ้อนแม่ก็อ้อนกันเนี่ยค่ะ ลูกๆแม่กิ่ง ถ้าพวกเขาไม่อ้อนกันเองก็จะอ้อนแม่นี่แหละ ก็เลยพ่อพ่อแม่ก็เลยจะเห็น ภาพที่แบบว่า ตะมุตะมิแบบนี้เหมือนเดิมค่ะ ยังไงก็ดูความน่ารักของเด็กๆไปนะคะ นำชัยนอนอ้อนค่ะนำชัยนอนอ้อน มีการแหย่กันทอง แม่ทองเพิ่ม ทองแท้เขาจะกระโดดมีการจะเอามือไปขวางเขานะคะขวางแหย่เขา เขาก็จะเล่นกันหยอกไปหยอกมากันแบบนี้ค่ะบางทีก็มีเกเรกันนะคะแต่บางทีก็หยอกกัน แม่กิ่งก็เลยไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าถูกกันหรือไม่ถูกกันบางทีก็เอาใจพวกเขาไม่ถูกนะคะ แล้วแต่อารมณ์ของเขาเหมือนกัน เป็นบางช่วงเวลาด้วยนะคะบางเวลาก็ดีกัน บางเวลาก็ทะเลาะกัน อันนี้ก็เนี่ยค่ะกลุ่มหลังบ้านของเราพี่ทองทิว ชายใหญ่แมวส้มของบ้านนะคะแมวส้มของบ้านชายใหญ่ของเรา พี่ทองทิวของเราก็หล่อไม่แพ้กับน้องๆนะคะ หล่อไม่แพ้กับน้องๆข้างหลังนั่นคือชองนะคะ อันนี้คือพี่ทองซับค่ะพี่ทองซับ พี่ทองซับกำลังง่วนอยู่นะคะ อันนี้ลาเต้ครับ ลาเต้ก็เต็มไม่แพ้พี่ๆนะคะเต็มไม่แพ้พี่ๆข้างบนนี้ใครหลุยนะคะหลุยกับลักกี้ค่ะหลุยกับลักกี้นอนอาบแดดนะคะนอนอาบแดดกัน วันนี้มีแดดนะคะช่วงกลางวันเนาะช่วงกลางวันจะมีแดด อันนี้นำโชคครับ นำโชค นอนเล่นที่บ้านหลังน้อยนะคะข้างหลังโน่นใครข้างหลังโน่นน่าจะเป็นลิซ่าค่ะน่าจะเป็นลิซ่า ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ดูคลิปให้กับแม่กิ่งกับแมวจรนะคะแม่กิ่งส่งรูปของเด็กๆให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ